สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูก็จะมาสอนใช้มือถือในการเรียนโปรแกรมนะคะ Blockly ในช่วงโควิดนี้นะคะ เริ่มแรกค่ะ ไปที่โคม แล้วก็ให้ไปที่ เนี่ยหน้าตาของนักเรียนจะต้องเป็นแบบนี้ก่อนเนาะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็พิมพ์ Blockly Programming แล้วก็เลือกตัวนี้ค่ะ จะต้องเป็น Blockly dot programming dot in dot th นะคะ คลิกเข้าไป แล้วก็เลือกตัวแปรนะคะ หรือ var เนี่ย กดเข้าไป เราจะมากำหนดตัวแปรกันนะคะ ให้ไปกดที่ตัวแปร สร้างตัวแปร ตั้ง ในที่นี้ครูจะตั้งคำว่า b year เพื่อเพื่อเก็บค่าปีพศปัจจุบันนะคะ สร้างอีกตัวหนึ่งคือ c year เก็บปีพศเกิดของนักเรียนนะคะ นักเรียนอย่าไปเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ ให้ใช้เวอร์ชันนี้แหละ มันอาจจะดูยากหน่อยนะ แต่ว่ามันจะไม่มีปัญหาในการพิมพ์ข้อความนะคะ อ่า หลังจากนั้นไปที่ข้อความค่ะ อ่า เลื่อนไปล่างสุดเลย แล้วเลือกคำว่าพิมพ์ อ่า เลื่อนมาข้างบน อ่า ข้างล่างนะคะ มันจะมีบาร์ให้เราเลื่อน เลื่อนไปข้างบน เลื่อนไปซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ใช่ไหม อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราเลื่อนไปทางซ้ายจะเห็นคำว่า เอ บี ซี ใช่ไหม ไปกดตัวนี้นะคะ เราจะพิมพ์คำว่า ชื่อ ชื่อนามสกุล ห้องเลขที่ของนักเรียนนะคะ เด็กหญิงมานีดีใจ อ่ะ สมมติ ห้อง มหนึ่งทับหนึ่งเลขที่หนึ่งนะคะ ตกลง อ่า นี่เราก็จะได้ข้อความหนึ่งบรรทัดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะต้องการอีกบรรทัดหนึ่ง คลิกค้างไว้นะคะ ทำสำเนาค่ะ เลื่อน ไปเปลี่ยนข้อความ คลิกที่ข้อความ ไปลบออกนะคะ ตัวที่สองนะ ให้พิมพ์ว่าปีนี้คุณมีอายุ มีอายุ ตกลง หลังจากนั้นเราจะไปกำหนดตัวแปรกันค่ะ กลับไปที่ตัวแปร กำหนดให้ ลากมาต่อบล็อก เลื่อน เลื่อนไปข้างหลัง มันจะมี สังเกตไหมว่า จะยากหน่อย ในการใช้เครื่องมือตัวนี้นะ นะไปเลือกคณิตศาสตร์ ตัวนี้ค่ะ ต่อ อาจจะน่าหงุดหงิดหน่อยนะ มันจำเป็นนะคะ ในช่วงโควิดเนาะ ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์ก็ใช้ง่ายหน่อย เนี่ยของครูยังนี่เลยพลิก พลิกมือถือเป็นแนวนอนค่ะ เพื่อที่จะให้กดได้ง่ายขึ้นนะ กดตัวนี้ ตัวนี้ให้เก็บค่าปีปัจจุบัน พศปัจจุบันนะคะ สองห้าหกสี่ ตกลง มากดค้างไว้ เพื่อทำสำเนาค่ะ คลิกเลือกทำสำเนา เห็นไหมคะ ลากมาต่อบล็อกนะ ตัวนี้ให้เปลี่ยนเป็น C year ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น พศปีเกิดนักเรียนนะคะ สองห้าห้าหนึ่งนะ ตกลง หลังจากนั้นนะคะ เราจะให้มันมาคำนวณอายุ ก็คือเอาปีปัจจุบันมาลบกับปีเกิดใช่ไหมคะ ก็จะได้อายุปัจจุบันของนักเรียน พลิกเป็นแนวตั้งอีกครั้งหนึ่ง ไปเลือกข้อความ พิมพ์ ไปต่อบล็อกค่ะ เลื่อน เลื่อน เลื่อนมาตรงนี้นะคะ แล้วไปที่คณิตศาสตร์ เลือกตัวที่สอง มาต่อบล็อก กลับไปที่ตัวแปร ไปเลือก B year มาต่อบล็อกตัวนี้อันแรก เลื่อนไปค่ะ เลื่อนไปข้างหลัง ประมาณ อย่างนี้นะ ไปตัวแปรอีกครั้งหนึ่ง ไปเลือก C year มา มาต่อบล็อกข้างหลัง กำหนดให้เป็นลบตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ คลิกให้ครูนะคะ แคปหน้าจอตรงนี้ส่งครูมานะคะ ครูจะดูจากตรงนี้นะ ดูจากว่านักเรียนกำหนดถูกต้องหรือเปล่า นะคะ นะคะตรงนี้ เมื่อแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองมารันโค้ดดูนะ เราจะรัน ตรงไหนก็คือ มากดตัวนี้ค่ะ คำว่า run code ในนี้มันจะไม่สามารถบันทึกได้นะคะ เห็นไหมคะ เด็กหญิงมานีใจห้องม หนึ่งทับหนึ่งเลขที่หนึ่งตกลง ปีนี้คุณมีอายุอ่าตกลง สิบสามมา เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ